ไปแล้ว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  เดี๋ยวเราช่วยเอาเขา เข้าไปเก็บในป่าไหมครับ
โอเค
เพราะว่าถ้ามีคนเดินผ่านมาตรงเนี้ยถ้ามองไม่เห็นเหยียบเจ้ากิ้งกือยักษ์เลยนะเนี่ย
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาม่าก้อยกับพี่โฟนะครับมาเดินป่ากันนะครับแล้วระหว่างทางที่เราเดินป่าเราเจอตัวอะไรหรือเปล่า
กิ้งกือยักษ์
จริงไหน ว้ายตรงนั้นเอง มีนอนหรือเปล่าพี่โฟก อึ๊บโอ้ย ตัวเขาหนักอยู่นะเนี่ยพี่โฟก เขาขดตัวแล้ว พี่โฟกกล้าจับไหมเนี่ยเอาใช้ไม้กับอุ้ย
นะครับมา
เฮ้ยเขากำลังไต่ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ เราเจอกิ้งกืออยู่ตรงทางเลยนะครับ นี่เขาไปแล้วพี่โฟเขาไปแล้ว เดี๋ยวเราช่วยเอาเขา เข้าไปเก็บในป่าไหมครับ
โอเค
เพราะว่าถ้ามีคนเดินผ่านมาตรงเนี้ยถ้ามองไม่เห็นเหยียบเจ้ากิ้งกือยักษ์เลยนะเนี่ย
เขามีตูดด้วยนะครับเนี่ยตูดเขา
มาขอดูสิ
ตัวเขา
เขาขดตัว รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงขดตัวครับ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเขาป้องกันตัวเองจากการโดนทำร้ายเขาคิดว่าเราจะมาทำร้ายเขาเนี่ย ไปแล้ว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  เข้าไปในป่าแล้ว
เขาไม่ลื่นหรอคะมา ฟังดี
ตรงไหนตรงมอสนี่เหรอครับ
ถ้าตรงโน้นอะ
ไม่ลื่นครับเพราะว่าเขาอยู่ในป่าตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย พี่โฟว่ากิ้งกือมันมีกี่ขาเนี่ยมันมี100 ขาเลยนะเนี่ย ดูดิขาเขาแบบเยอะมากนะวืบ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 ถ้าพี่โฟเห็นเขาอยู่ในป่าเนี่ยอย่าเอามือไปจับเขานะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เขาว่าอะไรครับ
เพราะว่า
เผื่อเขามีพิษครับ
ใช่เผื่อเขามีพิษเราไม่รู้ว่าเขามีพิษหรือเปล่าป้าเดี๋ยวเอาเขาไปเก็บในป่าดีกว่าป้า เดี๋ยวเขาไปแล้วเขาช่วยเขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วไปอยู่ในป่านะไม่มาเดินตรงทางเดินนะ เดี๋ยวคนก็เหยียบหรอกใช่ไหมครับ
ใช่
ไปแล้วไปแล้วเข้าไปในป่าแล้ว โอเคไปอยู่ในดินแล้วโอเค สำหรับวันนี้นะคะภารกิจพี่โฟกช่วยกิ้งกือจากการโดนเหยียบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค วันนี้นะครับพี่โฟกก็
ได้ไม้มาหนึ่งอันนะครับ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากันต่อแล้วนะครับ
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
กิ้งกือมาอีกไหมอ่ะ
อยู่ตรงนั้นไง
ไม่มาแล้วมันเข้าป่าไปแล้ว <laughs>